คิดอยากกินแกงปลาข่อใส่บักบวบบัดนี้แม่พ่อบ้านข่อย บัดนี้ลาวก็เลยย่างไปเอากีซอนอยู่หลังบ้านว่าเจ้าของนี่สิไปใส่เบ็ดอยู่ห้วยหน้าบ้านไว้ แล้วก็บ่ได้ใส่ไว้หลายหลังเด้ พ่อบ้านข่อยลาวใส่ไว้ 10 หลัง บัดนี้ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ายายกับพ่อบ้านก็เลยสิพากันมายาม ติดอยู่หลังหนึ่ง แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นปลาหยัง แล้วก็ไปเบิ่งกันไปลุ้นกันว่าพ่อบ้านข่อยลาวสิได้ปลาอิหยัง แล้วก็สิได้ปลาข่อสมใจลาวบ่ ยกขึ้นมาเบิ่งแล้วๆ บัดนี้ โอ้ย เป็นปลาข่ออีหลี แล้วก็โตพองามนี่ล่ะ เป็นตาแกงกินแซ่บๆ แล้วปลาข่อโตส่ำนี่ล่ะ ยายว่ามันแกงแซ่บ ยามเบ็ดเสร็จได้แล้ว บัดนี้พ่อบ้านข่อยลาวก็สิไปหายามแงบกบของลาวแล้ว ช่วงนี้ลาวก็ไปทุกมื้อทุกมื้อได้ใส่แงบกบ พ่อบ้านไปได้แล้ว บัดยายก็เลยสิเอาแมงมาขั่ว ฟ้าวขั่ว ย้านพ่อบ้านข่อยลาวกลับมาก่อนนะ เพราะว่าถ้าลาวขั่วจั่งซี้ยายกินบ่ค่อยได้ ลาวเฮ็ดเค็มแฮงโพด บัดยายก็เลยกินนำลาวบ่ได้ ถ้าเค็มค่อยๆ จั่งซี้ยายก็กินได้อยู่เด้ แต่ว่ามันเค็มแฮงคักอีหลีนี่เด้ แต่ว่าโตลาวนี่ว่าพอดีแล้วเด้ แต่ว่ายายนี่ว่าเค็มแฮง เพราะว่ายายนี่เป็นคนมักกินอาหารรสจืดๆ นะ ยายก็เลยว่ามันเค็ม ไปยามแงบกบคราวเดียวพ่อบ้านข่อยลาวก็กลับมาแล้ว เพราะว่าลาวบ่ได้ใส่หลายหลัง ใส่ประมาณ 11 12 หลังนี่ล่ะลาวว่า ลาวก็ได้กบมาประมาณเก้าโตนี่ล่ะ พ่อบ้านข่อยลาวว่า แต่ว่าบางมื้อนี่ลาวก็บ่ได้จักโตเลยเด้ ลาวว่ากบมันใกล้สิหมดแล้ว เพราะว่าปีนี้คนพากันใส่หลายหลาย แต่ว่าทุกปีนี่บ่ค่อยมีคนพากันใส่เด้ แต่ว่าปีนี้ โอ้ย คนพากันใส่คัก เทกบใส่ถุงเขียวแล้วๆ บัดนี้พ่อบ้านข่อยลาวก็สิไปเทไว้ในโอ่งแล้ว ถ้าเฮาไว้ในโอ่งแบบนี้มันค่อยอยู่ได้โดน หามาแล้วก็บ่ค่อยพากันเฮ็ดกินปานใดดอกหวา แต่ว่าพ่อบ้านข่อยลาวว่าลาวสิไปแม่ลาวเด้ เพราะว่าลาวสิกลับบ้านช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนะ เอากบลงไปขังไว้ในโอ่งเสร็จแล้ว บัดนี้พ่อบ้านข่อยลาวก็สิลงไปแก่งไปหายามด่างกับยามลอบของลาวคือเก่าเด้มื้อนี้ ส่วนยายนี่ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าพ่อบ้าน ลาวก็คิดว่าสิแกงปลาข่อใส่บักบวบเด้มื้อนี้ เพราะว่าพ่อบ้านข่อยลาวว่าลาวอยากกิน คิดอยากกินหยังนี่คือต้องหากินให้ได้เด้พ่อบ้านข่อย เพราะว่าลาวเป็นคนแบบนี้มาแต่ใด แต่ว่าก็ไคแน่ แต่ว่าอาหารที่ลาวอยากกินนี่ส่วนมากก็สิมีแต่อาหารนำบ้านเฮานะ มันก็เลยหากินง่าย กุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลจั่งซี้ลาวบ่เคยถามหา เพราะว่าลาวเป็นคนบ่มักกินอาหารทะเล มักกินป่นกินแจ่ว แล้วก็มักกินอาหารที่พ่อแม่พากินแต่สมัยลาวเป็นเด็กน้อย แล้วลาวมักแบบนั้น แต่ว่ายายนี่บ่ค่อยมักเด้อาหารแบบนั้น เพราะว่ายายกินมาแต่น้อยเท่าใหญ่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเบื่อ แล้วก็เลยบ่อยากเลย แกงปลาข่อใส่บักบวบใกล้สิเสร็จแล้ว บัดยายก็เลยโทรไปหาพ่อบ้านว่าใกล้สิมาบ้านไป พ่อบ้านข่อยลาวว่าบ่ทันได้ใกล้มา บัดนี้ยายก็เลยสิมากินข้าวก่อนพ่อบ้าน เพราะว่ามันสวยแล้ว เทิงยายก็หิวข้าวแล้ว
เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกันแซ่บๆ มื้อนี้ แกงปลาข่อใส่บักบวบ พ่อบ้านข่อยลาวใส่เบ็ดมื้อคืนนี่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินแกงปลาข่อใส่บักบวบว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยไปใส่เบ็ดอยู่หน้าบ้านได้โตหนึ่ง ลาวก็เลยยามลอบได้อีกโตหนึ่ง ก็เลยได้แกงสองโต เบิ่งเลยพี่น้อง อันนี้ขั่วแมง อันนี้อึบไก่ พ่อบ้านข่อยเฮ็ดแต่มื้อคืน มันเหลือยายเลยเอามากินนำ แซ่บ โดนแล้วเด้นี่บ่ได้กินเนี่ย ตอนแรกว่าสิถ่าพ่อบ้านอยู่เด้ ลาวว่าลาวบ่แล้วง่าย ลาวว่ากินก่อนโลดว่าซั่น ก็เลยสิกินก่อนลาว